อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง อ่าอันนี้คือแตงไร่นะครับ พี่เขามาให้เนาะเราม่วนจะกินกับ ปลาแหลกว่องแล้วก็น้ำปูนะครับ ว่ามันอร่อยขนาดไหนเนาะ นั่นคือปลาแหลกว่อง หรือว่าปลาร้าสับ เสียบางว่าห่อกันด้วยไก่เมี่ยว เอาแตงให้สุกว่านะ อืม กินได้แล้วนะ แตงไร่นะครับ อร่อยอร่อย ที่ไหนกินนี่เอานั้น
มาเถอะไว้มาเถอะ
เออเออถือว่า อืม
อร่อยอร่อยมาก
อืมเจียมเดียว
แต่งให้เจียมดิ
อืม
แต่งให้
อืม แต่ไม่มีแข็งอีกนะ
อืม
จริงๆแบบนั้น
เสียบ
เขากินแต่เปลือกก็แล้วก็
อืม
เออ กินเลี้ยงนอกฮะ เม็ดมันจะเก๋นิดนึงนะครับเนาะ
อืมเดี๋ยวเนาะ
กินก็อืมกินก็เลยเม็ด อืม ผมมากกันก่อนนะ อืม อันนี้ ไม่ใช่แค่รูปเนาะ อย่างไร แต่เมื่อกินน้ำปูอ่ะ นี่ลองทำกินนะ
ไม่กิน
นี่ก็มาไม่กินชากอกนะ คือไปยังอ่ะ กินแตงค่ะ ไม่เท่าไหร่ เธอแบบใจเหรอ
ตั้งหมด อืมตั้งไว้เก๋
กับใส่ปองเออกับใส่ปองกันน้อยเยอะกัน เธอแบบว่า อืม นี่กับน้ำปูอ่ะ อร่อยจริงครับ ไอ้มอนเขาจะมีหมดแล้วอ่ะ ไอ้มอนเขาจะมีหมดมีนั่นหมดแล้วอ่ะ
นี่มันนอน มีคนเท้าไว้เออ
มีคนเท่าอย่างนี้เลย อร่อย เนี่ยครับพี่น้องเหนียวมากเลย จำได้ว่าพี่คนที่กินปีที่แล้วอ่ะ กินกับส้มแองนะ ต้มเส้น อร่อย ปลาแหลกว่องของคุณเพื่อนเขานะครับ ส่งมาจากเมืองไทยจากอ่าเมืองไทยหรือว่าเยอรมันก็ไม่รู้
เอากินนึ่งก่อน
หืม
ไม่ใช่เลย
ยัง
น้ำมัน
อร่อย มันก็เป็นเหมือนปูอะที่ว่าเป็นน้ำพริกปู
มันเต้าเลย
มันใจเต้า
โอ้โห
กระปุกก็หกสิบบาทนั่นน่ะ
โอ้โหนี่แล้วนี่
อืม มาจ้ากินก่อน
เอา
มันจะกินแตง แล้วไหนมา ให้หลวงละ อืม ให้ปนุนปักปันอินนะเจ้าที่ครับก่อนนะ
ผมจำไหนก็
อืมเจ้าที่ครับก่อน
ตาครับ
อืมมีเมียนเหรอ
เป็นเมียดเลย
อะไรเมียนเห็นมาหมดเลย
มาอะไรก็
อืม มาไหนเนาะ เพียรดู อืมอัน เจ้ากองตัวปนนะ นี่ไปน้องมากิน เนาะ เก่งมาก อืม
มั่งเนี่ยมั่งไอ้ไอ้ไอ้
อืม
จำเนี่ย
อืม แก้วร่วมเพียงมาแก้ว มาเลยลูก มาก็มามามาเรื่อง
เก็บปึ๊บ
มาถ่ายรูปกันมาครับปะปุงเอาเคยเห็นใส่กรอกก็ อืม อ่าจัดไปแล้วเรียกป้อน
ฮะ
ป้อน
กินสิทีนี้ กินให้หมด
เออ อ่าโอเคครับพี่น้องม้วนซิวก็ได้ดังแลนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับแตงไร่นะครับแต่ว่าในเลี้ยวเก็บไว้ให้บ่าวปังน้องนิดนึงนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ